สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดจะมาสรุปแท็กนะคะที่มาที่ไปของ YG Treat Lisa Better ใน Twitter ที่กำลังติดเทรนด์อยู่ตอนนี้นะ มาให้ทุกคนได้รับฟังกันค่ะ เอาจริงๆก็กลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงกันอีกครั้งนะคะสำหรับการดูแลศิลปินในค่ายของทาง วาย จี Entertainment คราวนี้ก็เป็นคิวของแฟนๆชาวจีนนะคะ LISABAR ได้ส่งจดหมายแจ้งต่อทาง วาย จี ว่าให้มีการปฏิบัติกับน้อง LISA แบล็คพิงค์ให้ดีกว่านี้ ซึ่งทางแฟนๆชาวไทยแล้วก็แฟนๆอินเตอร์เองนะคะ ก็ได้ร่วมใจกันติดแท็กนี้ในทวิตเพื่อที่จะตะโกนนะคะ เป็นกระบอกเสียงให้ทาง วาย จี เนี่ยได้รับรู้ในเรื่องนี้ด้วย ขณะที่แอดกำลังบันทึกเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยแท็ก YG Treat Lisa Better นะคะ ได้ขึ้นเทรนด์ทวิตในไทยตอนนี้เนี่ยอันดับที่สี่นะ แต่แอดไม่ทราบเหมือนกันว่าตอนที่ปล่อยคลิปออกไปแล้วเนี่ยความนิยมในแท็กนี้มันจะไปจบที่อันดับที่เท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าทาง LISABAR แฟนคลับชาวจีนที่ support น้อง LISA นั้น รวมถึงเป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะในจิอัลบั้มของสาวๆ แบล็คพิงค์ไปจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น อัลบั้ม ว่าพวกเขาเรียกร้องสิ่งใดให้กับน้อง LISA บ้างค่ะแอดขอสรุปมาเป็นเรื่องย่อๆนะคะ เนื่องจากจดหมายค่อนข้างยาวมาก เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะ หนึ่ง คือปัญหาด้านทรงผมค่ะ ทรงผมหนักสุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสไตล์การแต่งหน้าที่เหมือนเดิมนะ รวมถึงการถ่ายงานแบบลวกๆ ไม่ว่าจะเป็นนิตยสาร Elle China รวมถึงโฆษณา vivo ที่ดูไม่ค่อยใส่ใจนัก จนกระทั่งมาถึงรายการ Youth with You Season สาม On Air ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ข้อเรียกร้องต่อบริษัทค่ะ แฟนจีนก็ขอให้ทาง วาย จี นะคะ ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าแล้วก็การทำผมของน้องลิซ่า เอาจริงๆ แอดมินเห็นด้วยเรื่องทรงผมนะคะ อันนี้ด้วยส่วนตัวเนี่ยสังเกตมานานแล้วเหมือนกันนะคะ ว่าบางทีเขาหนีบผมน้องจนมันตรงดิ่งเกินไป มันเลยดูเหมือนคนผมแห้งอะทุกคนผมเสีย ซึ่งเอาจริงๆจะบอกว่ามันก็ไม่ได้เป็นทุกรูปทุกครั้งนะคะ มันจะมีเป็นบางครั้งบางงานอะเอาที่แอดจำได้เลยนะ คือภาพที่มันถูกปล่อยออกมา ตอนที่น้องได้เป็น Global Brand Ambassador ของบุลการีอะค่ะ อ่ะ เนี่ยภาพเนี้ยค่ะทุกคน เนี่ยจะบอกเลยว่าจริงๆผมทำได้ดีกว่านี้นะคะ อันนี้ วาย จี ต้องฟังนะ ต้องฟัง เพราะว่ามันคือเรื่องจริง คือบอกเลยว่าหน้าตาน้องหุ่น inner น้องคือแบกผมจริงๆ คือผมแบบนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะค่ะ แล้วคือมันถ่ายงานแบบเครื่องประดับระดับโลกด้วยอะ คือ คือมันไม่ควรแบบทำผมแบบคือมันควรใส่ใจในรายละเอียดของแบบผมนิดนึงนะคะ จริงๆผมน้องสั้นแหละ แต่สั้นแอดมินว่ามันไม่ใช่ปัญหานะ ถ้าเป็นแบบ hair stylist เก่งๆ แอดว่าเขาสามารถที่จะจัดการเรื่องนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องผมไม่ควรนะ ไม่ควร มันทำได้ดีกว่านี้จริงๆ แต่สำหรับเรื่องของการแต่งหน้า อืม แอดว่าจริงๆน้องดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมเลย แอดว่าไม่แย่นะ เพราะว่าตั้งแต่น้องมาเป็น global brand am ของ แม็ก เองด้วยอ่ะ คือสัมผัสได้เลยว่า เมคอัพน้องดีขึ้นค่ะ บางลุคคือ คือสวยมาก ถ้าเป็น vivo ชุดล่าสุดเนี่ย ชุดน้ำเงิน แอดก็ว่าปังอยู่นะ แต่ว่าโอเคเวอร์ชันก่อนๆมันอาจจะแบบไม่ปังเท่าไหร่ แต่ว่าแอดว่าไอไอชุดน้ำเงินน่ะ เออ อันนั้นน่ะสวยจริง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะของแอดมินเองนะ ถ้าไม่ถูกใจใครยังไงแอดก็ขออภัยด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาที่ข้อที่สองค่ะ ปัญหาด้านอินเทอร์เน็ต ซึ่งส่งผลกระทบในการทำงานในรายการ Youth with You Season สาม ก็จากตอนล่าสุดนะคะที่มีการ on air ออกมา เนื่องจากว่าสัญญาณมันค้างบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน ตามที่เราได้เห็นกันไป ก็เลยทำให้แบบตัวน้องเองไม่สามารถตอบโต้สถานการณ์ได้ทันท่วงที แล้วก็ล่ามที่ที่แปลเนี่ยก็ยังแปลไม่ค่อยตรงด้วย จึงส่งผลกระทบทำให้ผู้ชมเนี่ยไม่เห็นถึงความเป็นมืออาชีพของน้อง LISA ได้ จะบอกว่าเรื่องนี้แอดก็เห็นด้วยอยู่นะ คือแอดเห็นเพื่อนๆมีไปบ่นในทวิตเรื่องสัญญาณอยู่เหมือนกัน ซึ่งถ้า วาย จี สามารถแก้ไขให้ดีกว่านี้ได้ วาย จี ควรแก้ไขนะ เอาจริงๆอ่ะแอดจะบอกว่าแอดจะชมรายการไอชีอีเขาอยู่อย่างหนึ่ง คือเขาตัดตอนนั้นออกมาให้ mentor เราดูแบบน่ารักไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง sound ที่เขาใช้แบบใส่ให้น้องอะค่ะ ที่เป็นเสียงเด็กอะ คือมันแบบมันน่ารักด้วย มันก็เลยทำให้ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ มันดูแบบมันดู soft ลง มันดูตะมุตะมิ แต่จะบอกว่าเกิดขึ้นครั้งสองครั้งอะค่ะ มันก็น่ารักแหละ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆ บ่อยๆเข้า มันจะไม่น่ารักเอาไงคะ เดี๋ยวทางทีมงานทางนู้นเขาจะรำคาญเอาได้นะคะทุกคน อันนี้มันก็ต้องแบบใจเขาใจเราด้วยนิดนึงนะ อ่ะ อันนี้ข้อที่สามนะคะ เป็นการเรียกร้อง Dance Break ค่ะของน้อง LISA ในเพลงของวง เพราะว่าเนื่องจากตัวน้องเป็น Main Dance นะคะ คนเดียวของวง Blackpink แต่ว่าที่ผ่านมาแฟนๆ ก็ไม่เคยเห็น Dance Break ของน้อง LISA ในเพลงของวงเลย แฟนๆ จีนก็เลยขอโอกาสนะคะ ให้น้องได้โชว์ความสามารถด้านการเต้นในเพลงของวงบ้าง ข้อที่สี่นะคะ เป็นการกังวลใจเรื่องของโซโล่เดี่ยวที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะ โดยอ้างอิงจากการปฏิบัติที่ผ่านมาของทาง วาย จี ต่อตัวน้อง LISA โดยตรง ก็เลยทำให้แบบแฟนๆ จีนเป็นกังวลนะคะ ถึงคุณภาพของโซโล่ที่จะปล่อยออกมา แฟนๆ ก็เลยเรียกร้องนะคะ ผลงานเพลงที่มีคุณภาพ การจัดทำ เอ็ม วี ทรงผม การแต่งหน้าเครื่องแต่งกาย รวมถึงให้ใส่ใจทำการโปรโมทอัลบั้มของน้อง LISA ด้วย ข้อที่ห้าค่ะ เป็นการขอร้องให้ทางทีมงานนะคะ ขณะกำลังถ่ายทำรายการ Youth with You Season สาม อยู่ ให้ถ่ายภาพนิ่งน้องส่งไปให้ทางรายการด้วย เพื่อที่ทางรายการจะได้ไปโปรโมทภาพลงทางแพลตฟอร์มต่างๆได้นะคะ อ่ะ แล้วนี่ก็คือข้อเรียกร้องทั้งหมดค่ะ ที่ทางแฟนจีนของน้อง LISA ต้องการให้ วาย จี นำไปแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงนะคะ แล้วก็ถ้าทาง วาย จี สามารถทำได้เนี่ยก็จะแบบดีมากๆนะ แล้วก็แฟนๆ จะได้ไม่ต้องมาแบบส่งจดหมายอะไรกันให้วุ่นวายแบบนี้อีก ส่วนเพื่อนๆ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างในเรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ